โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับไฮไลท์คืนวันนี้เป็นแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายในรอบ league phase เตะตีสามหมดเลยนะครับมาเริ่มที่แอสตันวิลล่าจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์ครับวิลล่าอยู่อันดับเก้ามีสิบสามแต้มจากการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดรายการนี้บุกแพ้โมนาโก ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมในลีกมา หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักก็ติลิมันมอร์แกนโรเจอร์เลออนไบลี่ออลลี่วัตกินนะครับเจอกับเซลติกสิบสองแต้มอยู่อันดับสิบแปดจากการชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะยังบอยมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็พักเต็มๆมาไม่มีโปรแกรมลีกนะครับไดเซนไมดาติดโทษแบนกันหลักแม็กคาลัมแม็กเกรเกอร์เกอริสคุนแล้วก็สองตัวญี่ปุ่นนะครับเรโอฮาตาเตะกับเคียวโกะฟูรุฮาชิทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนโดยเงื่อนไขเนี่ยการันตีเพลย์ออฟไปแล้วสำหรับวิลล่าแต่ถ้าชนะจะมีโอกาสจบแปดอันดับแรกส่วนเซลติกก็ต้องการการันตีเพลย์ออฟนะครับดูแล้วเนี่ยแม่เสร็จวิลล่าครับคือมองว่ายังไงเล่นบอลลงไปจริงๆนี่เกรดบอลเหนือกว่าครับบอสใจแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับคู่ต่อมาจิโรนาจากสเปนจะเปิดบ้านเจออาร์เซนอลจากอังกฤษจิโรนามีแค่สามคะแนนตกรอบไปแล้วนะครับชนะหนึ่งแพ้หกเกมล่าสุดบุกแพ้มิลาน ศูนย์หนึ่ง ในลีกก็บุกแพ้ราโยเบกาโนมา หนึ่งสอง เผลอๆจะพักตัวผู้เล่นด้วยครับต้องดูว่าจะจัดเต็มแค่ไหนพวกโรเมอูซีการคอปอเบลลุยจะลงหรือเปล่าครับขณะที่อาร์เซนอลสิบหกแต้มอยู่อันดับอันดับสามนะครับจากการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มซาเกร็บ สามศูนย์ ในลีกก็บุกไปชนะวูฟมา หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าโอเดกาดไม่น่าจะลงได้ที่เหลือก็ปาเตไรส์มาติเนลลี่ทรอสซาไคฮาวเวร์ดนะครับ ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมอาร์เซนอลบุกมาเป็นต่ออาร์เซนอลเนี่ยจริงๆขอแค่ผลเสมอจากการันตีแปดอันดับแรกส่วนจิโรนาตกรอบไร้แรงจูงใจนะครับแม่ยังชอบไปที่อาร์เซนอลครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงจะบุกไปเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูครับปิดท้ายที่บาร์เซโลนาจากสเปนจะเปิดบ้านเจออตาลันตาจากอิตาลีบาร์ซ่าเป็นรองจ่าฝูงมีสิบแปดแต้มการันตีการเข้ารอบคือเป็นแปดทีมแรกแน่นอนแล้วนะครับชนะหกแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะเบนฟิก้า ห้าสี่ ในลีกก็สุดยอดนะครับเปิดบ้านถล่มบาเลนเซียมา เจ็ดหนึ่ง นะครับทีนี้ต้องดูว่าจะพักตัวผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันไม่มีผลแล้วนะครับผู้เล่นอย่างกาบี้อันซูฟาติฟารานตอเลสพวกนี้น่าจะได้ลงและอาจจะค้ำเลวานไว้หรือเปล่าครับในขณะที่อตาลันต้าสิบสี่แต้มอยู่อันดับเจ็ดจากการชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดรายการนี้ถล่มซวมการ์ดมา ห้าศูนย์ นะครับในลีกก็บุกชนะโคโมมา สองหนึ่ง ตัวหลักๆก็มาเช่นเดรูนอเดโบล่าลุกแมนชาเคเตลาเลเลอร์กองหน้ามาเตโอเรเตกีนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมบาร์เซโลนาเป็นต่อแต่อย่างที่บอกไปครับบาร์เซโลนามันการันตีไปอันดับแรกไปแล้วส่วนอตาลันต้าเนี่ยถ้าชนะก็การันตีไปอันดับแรกเหมือนกันเกมแบบนี้พี่เจมองว่าคือบาร์ซ่าไม่น่าเน้นมากครับวัดใจอตาลันต้าดีกว่าครับมีโอกาสบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลและอตาลันต้าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย